พี่นางฟ้า ตาเอ๋ตาเอ๋พี่นางฟ้า ข้าอยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังนี่ อยู่ไหนนะ ข้าอยู่ข้างหลัง
โอ๊ย
พี่นางฟ้า
ข้าไม่เล่นแล้ว
พี่นางฟ้าทำไมไม่เล่นด้วยล่ะยังจับปอหนานไม่ได้เลย
ข้าเหนื่อยแล้วข้าไม่อยากเล่นแล้ว
เหนื่อยอย่างนั้นเหรอพี่นางฟ้ามาเล่นซ่อนหากันจะหลับตายืนรอตรงนี้นะรอแป๊บหนึ่งนะปอหนานจะรีบไปซ่อนพี่นางฟ้าห้ามแอบดูนะหลับตาไว้
ข้าจะไปทางนั้นนะ
พี่นางฟ้าอย่าลืมตานะ ซ่อนให้มิดเลย หาไม่เจอหรอก
ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่
ข้ามาแล้ว เซินเปาหนานข้ามาจับเจ้าแล้ว ซ่อนให้ดีๆนะ ไม่งั้นข้าจับเจ้าได้แน่ เซินเปาหนาน
พี่นางฟ้า
เซินเปาหนานเจ้าทำอะไรอ่ะ ฮะ สุหลาน
ฉันเจ้าค่ะในท่านฉันลาก่อนนะ
เชิญเลยนะเจ้าค่ะ
คุณชายรองเซิน
วันนี้มาเที่ยวเหรอเนี่ย
รู้จักข้าเหรอ
ข้าได้ยินชื่อเสียงท่านมานานแล้วล่ะคุณชายรองแห่งว่านเป่าใจช่างมีเสน่ห์รูปงามน่าหลงไหลนัก รีบเข้าไปเถอะเจ้าค่ะเถ้าแก่เจ้ากับท่านอากุ้ยรอท่านอยู่ด้านในแล้วเจ้าค่ะ
เราเต้นกัน
เชิญเจ้าค่ะ
เชิญ
มา ดื่มสักหน่อยดื่มสักหน่อย โอ้คุณชายรอง
คุณชายรอง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อาจารย์เจ้า
นั่งนั่งนั่ง นะเอ๊ะทุกคนฟังให้ดีๆนะทุกคนนะ คุณชายรองเซินเนี่ยเป็นแขกคนสำคัญของเราต้อนรับให้ดีล่ะตบรางวัลไม่อั้นเลยล่ะหากว่าคุณชายรองไม่พอใจแล้วล่ะก็ข้าก็จะ จับพวกเจ้าถอดเสื้อให้หมดเลย
จริงๆเลย
เร็วเข้าเร็วเร็วลิ้นไล่คุณชายรองเร็วเข้า
เชิญเจ้าค่ะ
ลิ้นดีๆอย่าให้หกกระชอกขึ้นมาล่ะ
มาคุณชายรองข้าขอดื่มให้ท่าน
เงินที่เอามาเนี่ยให้พวกเจ้าหมดเลยนะ
ขอบคุณคุณชาย
รอง
คุณชายรองหากท่านไม่พอใจแล้วล่ะก็พวกเรามาแลกเปลี่ยนกัน
ไม่เป็นไรเชิญพวกท่านสนุกไปดีกว่านะ
เอาละมาดื่มกัน
ดื่มกันมา
เชิญ
เชิญกัน
<laughs>
เฮ้ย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  น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
เร็วเอามาให้ข้า น้ำล่ะ
ฮะก็
เอ๊ะ
เอาน้ำก็อยู่นี่ไงเอ๊ะ
นี่
เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลยอ่ะ
เรื่องเล็กแค่นี้ยังไม่ได้เรื่อง จริงๆเลยสุหลานข้าจะช่วยเช็ดให้
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรข้าช่วยเอง สุหลาน แขนของเจ้าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะใครทำเจ้า
ใครโหดร้ายขนาดนี้ข้าต้องไปบอกท่านแม่ให้ท่านแม่จับคนไม่ดีนั่นท่านแม่
ไม่นะพี่ใหญ่
ท่านแม่
พี่ใหญ่
ท่านแม่
สุหลาน
ข้าขอร้องล่ะอย่าบอกท่านแม่เรื่องนี้เลย
ทำไมล่ะ
เรื่องนี้ให้ท่านแม่รู้ไม่ได้
เจ้าถูกทำร้ายแบบนี้ทำไมถึงให้ท่านแม่รู้ไม่ได้
อาซอ ขอร้องอย่าบังคับข้าเลย ซูหลาน เป็นคนอาภัพ
ประโยคนี้เหมือนข้าเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลย เลือกคู่อย่างฉลาดอย่าวางใจผู้อื่น หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นคนเขียนกระดาษนี้ใช่ไหมเลือกคู่อย่างฉลาดอย่าวางใจผู้อื่นข้าจะแต่งงานพรุ่งนี้แล้วเจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไร
แม่นางถังสิ่งที่ควรพูดข้าก็พูดแล้วการแต่งงานเกี่ยวพันกับความสุขทั้งชีวิต หวังว่าเจ้าจะคิดให้ดี
น่าขัน คุณชายใหญ่บ้านเซินเป็นหนึ่งในใต้ล่า อีกอย่าง พ่อเขาเป็นเจ้าของว่านเป่าใจเจ้าคิดว่าข้ามีอะไรต้องทบทวนอีก จะเป็นใครกันทำไมถึงพูดเรื่องนี้กับข้า
แม่นางขอร้องอย่าบังคับข้าลาก่อน
นี่ เอ้ย เจ้าเองคนในวันนั้นก็คือเจ้า
ในที่สุดท่านก็จำได้
ถ้าไม่ใช่เพราะประโยคขอร้องอย่าบังคับข้าข้าก็คงจำไม่ได้ วันนั้น ข้าคิดว่าเป็นพระเจ้า อิจฉาความโชคดีของข้าแต่ไม่รู้เลยว่า จะไม่เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าจะช่วย